ไผ่ซางหม่นนะครับ กิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมไว้มาดูกันมันเป็นยังไงนะครับ ที่เราจะใช้สำหรับตอนนะนะครับ นี่อันดับแรกนะครับ กิ่งซึ่งแตกใบหมดแล้วนะครับ กิ่งที่ออกมาจากตานะ แตกใบหมดแล้วนะครับ ก็คือ มันจะเล็กใหญ่ๆก็ขึ้นอยู่กับกิ่งแล้วเนาะคราวนี้นะครับ นี่ นะครับ อันนี้คือตาที่เรา ที่เราเลี้ยงไว้นะครับอ่ากิ่งเอ่อแขนงที่เราเลี้ยงไว้นะครับ มันก็จะมีอย่างนี้ออกมาใช่ไหมครับ เริ่มแรกก็จะมีกิ่งกิ่งฝอยกิ่งเล็ก ๆ ออกมาอย่างนี้นะครับ คราวนี้ เราจะมาทำยังไงนะครับ เริ่มแรกเราตัดนี่ก่อนเลยนะครับ ตัดใต้ข้อตานะครับอ่า นับจากโคนมานะครับ ก็จะมีหนึ่งข้อตาแรกนะครับ ข้อตาแรกเนี่ยเราตัดใต้ข้อตานะครับ ตัดเลยนะครับ นี่ นี่เรียบร้อยนะครับ พอตัดใต้ข้อตาเสร็จปั๊บนะครับ อ่า คราวนี้ เราก็จะเดี๋ยวขอเก็บกรรไกรแป๊บหนึ่งนะครับ จะมาเลาะนะครับ เลาะกิ่งแขนงข้างล่างออกนะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับขออ่า ผมผมถ่ายมือเดียวเนาะ ขาตั้งกล้องก็ไม่มี อ่า แป๊บหนึ่งปึ๊บ นี่นะครับ นี่ เราจะมาเลาะตรงนี้ออกนะครับ ก็บอกมือใหม่ทุกครั้งนะครับนะ เลาะออกเสร็จปั๊บ นี่ อันนี้คือการอยู่ในขั้นตอนการเตรียม เตรียมเตรียมกิ่งแขนงไว้จะตอนพันธุ์นะครับ อ่า ยังไม่ได้ตอนนะ อันนี้คือ อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนที่สองที่เราเตรียม เตรียมไว้ที่จะตอน ตอนกิ่งนะครับ อ่า ขั้นตอนแรกก็คือเรา โอ้โห มีดผม ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้อะไรนะ นี่อย่างนี้ออกนะครับ อย่างนี้ออก ถ่ายมือเดียวนะครับ ผมต้องขออภัยด้วย เนี่ยนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ฝน ไม่ได้ฝนมีด ไม่ได้รับมีด แหมฝน มาจากจังหวัดอะไรยังวะ คือบอกว่าฝน <laughs> พี่น้องฝั่งอีสานกับซีฮูดีกันนะครับ ฝนมีด รับมีดให้คนไทยเนาะนะครับฝนมีดคนคนอีสานนะครับ นี่นะครับ คราวนี้เราก็คือ หลังจากที่เรา อ่า ตัดออกแขนงออกหมดแล้วนะครับ คราวนี้เราจะรอนะครับ รอรอรอ รอตาเนี้ยนะครับ เห็นไหมนี่ อันนี้บอกละเอียดเลยนะครับ นี่ รอตานี้ขึ้นมา เนี่ยนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ รอตาตรงนี้นะครับ ตาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะมาตาฝั่งนี้นะครับ อ่านะครับ มาดูฝั่งตาฝั่งนี้นะ นี่นะครับ ก็จะมีตาฝั่งนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่ ตาที่สองนะครับ ให้มันแตกแขนงขึ้นมานะครับ ก็รอจนแตกแขนงขึ้นมาจนยอดมันแตกออกมานะครับ จนยอดมันแตกออกมา มันแตกใบเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เราก็ค่อยตอนกิ่งแขนงสองกิ่งเนี้ยนะครับ ผมน่านะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็คือตอนกิ่งนะครับ คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่สองของการ อ่า ของการเตรียมกิ่งตอนนะครับ ผมอันดับแรกเราคือเลือกเลือกกิ่งตอนไว้นะครับ คราวนี้ อันดับแรกเราคือตัดยอดตัดยอดแล้วก็เลี้ยงกิ่งแขนงไว้นะครับเลี้ยงกิ่งแขนงเสร็จมาปั๊บ พอกิ่งแขนงมันแตกยอดแตกปลายออกมาเสร็จปั๊บเราก็มาตัดใต้ข้อตา พอตัดใต้ข้อตาก็รอ รอนะครับ รอตามันแตกขึ้นมาจาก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 กิ่งเนี้ยจากกิ่งแขนงกิ่งเนี้ยนะครับ คราวนี้เราค่อยมาตอนนะครับ นี่แหละขั้นตอนสุดท้ายคือรออย่างเดียวนะครับ รอให้มันแตกอ่า นะครับ อันนี้ผมก็ เป็นแนวทางนะครับ ให้กับให้กับคนที่อยากจะตอนไผ่เนาะนะครับ ผมก็ทำไว้หลายคลิปแล้วครับ แต่ว่าอยากจะลงนะครับ อ่าลงไปนะครับ เพราะว่าบางคนก็เข้ามาดูใหม่ๆก็ขี้เกียจเข้าไปหาคลิปเก่าอ่าก็ดูคลิปใหม่ไปก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ อ่านี่ อันนี้ก็เฉาะออกนะครับเฉาะออกข้างล่างเนี่ย นะครับเฉาะออกไปเลย ถ้าไม่เฉาะออกนะครับ มันมันจะแตกกระจุกขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหม อ่าถ้าเราไม่เฉาะนะเราดึงได้นะครับ ดึงได้ แต่มันจะแตกกระจุกขึ้นมาใหม่ มันจะเยอะนะครับพอมันเยอะแล้ว มันจะทำงานลำบากนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ อ่า อันนี้ถ่ายมือเดียวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันสั่นบ้างอะไรบ้างนะครับ ผม นี่นะครับ อ่า นี่ลองเลาะออกดูนะนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ นี่มันก็จะมีตาเห็นไหม มีตาฝั่งนี้แล้วก็ตาฝั่งนู้นนะครับ ถ้ากิ่งใหญ่หน่อยก็ตาก็จะสมบูรณ์นะครับ แล้วมันก็จะออกมานะครับ อ่าเดี๋ยวเราคราวนี้ในข้อตรงนี้มันสั้นเนาะเราก็ตัดตรงนี้เลยนะครับ อ่านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ก็ทำอย่างนี้แหละครับ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เนี่ย เวลาตอนกิ่งเตรียมกิ่งตอนนะครับ อันนี้เราก็ตัดนี่เลยนะครับ ถ้าเราไม่ตัดตรงนี้นะครับ โอ้โห น่าจะแข็งน่าดูนะ มือเดียวเนี่ยได้ไหมเอ่ย อ่า อืมกรรไกรก็ไม่เข้าอีกมั้งเนี่ย อ่า แป๊บหนึ่ง ที่จริงต้องสองมือนะ อ่า อันนี้ก็ มือเดียวแล้วครับ ไม่เป็นไร อ่า อ่า จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ตัดอย่างนี้แล้วก็รอตาขึ้นมา ตาออกมาสองตาก็ได้สองกิ่งตุ้มตอนนะครับ อ่า ใช้กาบมะพร้าวสองอันนะครับ ตอนเข้าไปนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ สวยงามเนาะนะครับผม นั่นแหละครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่อยากจะ อ่าเอากิ่งตอน อ่าตอนกิ่งนะครับ ไปขยายพันธุ์หรือว่าตอนกิ่งเพื่อทำเป็นธุรกิจนะครับหนึ่งตุ้มตอนนะครับ ก็คือสามสิบบาทนะครับ หนึ่งตุ้มตอนสามสิบบาท ถ้าลงถุงดำแล้วนะครับ ก็เพิ่มมูลค่าให้กับตุ้มตอนนะครับ เป็นห้าสิบบาทนะครับเนาะแตกหน่อแตกแขนงขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะขายได้อีกนะครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ เลาะกิ่งเลาะแขนงก่อนเนาะนะครับ นี่ก็ทำให้ดูสองตุ้มตอนนะครับ แต่ก็เหลืออีกเหลือกิ่งแขนงอีกเยอะแยะเลยนะครับ ที่ผมจะต้องทำการทำเหมือนเมื่อกี้แหละสเต็ปเดียวกันนะครับผมขอบคุณครับจากช่องบ่าวทองเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยขอบคุณครับผม